ครับวันนี้เดี๋ยวพามาดู msx สีชมพูกันนะครับวันนี้
มันเอาไปแซะ
สวยดีนะ สีหวานเย็นเนาะ ชมพูหวานเย็น ก็ถ้าไหลบางชิ้นผมไม่รู้แล้วก็ดูกันเอาแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวโดนด่าอีกว่าไม่รู้จักอะไร ก็ไล่น็อตทอง ทั้งคันเลยนะครับ สวิงอาร์มอลูมิเนียม โช้คหลัง YS อันนี้ปรับไม่ได้เนาะแต่ว่ามี sub tank ยื่นออกมา บางโซ่บางโคนหลังเป็น Kevlar น้ำเนาะสเตอร์หน้า Kevlar น้ำ นี่ก็ Kevlar น้ำใส่กันสะบัดด้วย นี่ก็ ประกับสวิตช์อะไรก็เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ ผ้าเบาะหุ้มใหม่ นี่ก็ทำ พ่ออ้วนเอาเงิน พักเท้าหลังเจาะ ปั๊มเปลี่ยนนะครับ จานเบรกเปลี่ยน ล้อขอบ17นี่ภายในเนาะเครื่อง ใช้ได้เลยนะครับสวยมาก นี่ขาจับเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นชุดหน้า อันนี้อะไรเขาเรียกว่าจานกวนตีนใช่ไหมโอเค จานกวนตีน นี่คาลิปเปอร์ ส่วนนี้ปั๊ม ก็เป็น Brembo นะครับ สวยมากสวยมาก ดู ก็ประมาณนี้ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ประมาณนี้เอาไว้เป็นแนวทาง